งบทดลองก่อนปรับปรุง เงินสด เดบิต หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ลูกหนี้การค้า เดบิต สามหมื่น วัสดุสิ้นเปลือง เดบิต เจ็ดพันห้าร้อย ที่ดิน เดบิต เก้าหมื่น อาคาร เดบิต หกหมื่น อุปกรณ์สำนักงาน เดบิต สี่หมื่นแปดพัน ตั๋วเงินจ่าย เครดิต หนึ่งหมื่นแปดพัน เจ้าหนี้การค้า เครดิต สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เงินกู้ เครดิต หกหมื่น ทุนนายกร เครดิต เจ็ดหมื่นห้าพัน ถอนใช้ เดบิต ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รายได้ค่าธรรมเนียม เครดิต สองแสนสี่หมื่น เงินเดือน เดบิต สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าสาธารณูปโภค เดบิต สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด เดบิต เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอกเบี้ยจ่าย เดบิต สี่พันห้าร้อย รวมงบทดลองก่อนปรับปรุงด้านเดบิตทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย รวมงบทดลองก่อนปรับปรุงด้านเครดิตทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย
สมุดรายวันทั่วไปรายการปรับปรุงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ปรับปรุงเงินเดือนค้างจ่ายเงินเดือนเดบิตเงินเดือน สามพันสองร้อยห้าสิบ เครดิตเงินเดือนค้างจ่าย สามพันสองร้อยห้าสิบ ค่าเสื่อมปรับปรุงค่าเสื่อมราคาอาคาร เดบิตค่าเสื่อมราคาอาคาร สามพัน เครดิตค่าเสื่อมราคาราคาสะสมอาคาร สามพัน วิธีการคำนวณ หกหมื่น คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามพัน ปรับปรุงค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน เดบิต หนึ่งพันห้าร้อย เครดิต ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย วิธีการคำนวณ สี่หมื่นแปดพัน ลบ สามหมื่น หารด้วย ห้า เท่ากับ เก้าพัน คูณ สอง หารด้วย สิบสอง เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บันทึกสมุดรายวันทั่วไปเสร็จแล้วก็เอานำมาใส่ในกระดาษทำการรายการปรับปรุง เดบิต เงินเดือน สามพันสองร้อยห้าสิบ เครดิต เงินเดือนค้างจ่าย สามพันสองร้อยห้าสิบ เดบิต ค่าเสื่อมราคาอาคาร สามพัน เครดิต ค่าเสื่อมราคาสะสมอาคาร สามพัน เดบิต ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย เครดิต ค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย เอารายการปรับปรุงฝั่งเดบิตมาบวกกันคือ สามพันสองร้อยห้าสิบ บวก สามพัน บวก หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาฝั่งเครดิตมาบวก สาม พันสองร้อยห้าสิบ บวก สามพัน บวก หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ต่อไปนะคะ งบทดลองหลังปรับปรุงนะคะ เดบิตเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท เดบิตลูกหนี้การค้า สามหมื่น บาท เดบิตวัสดุสิ้นเปลือง เจ็ดพันห้าร้อย บาท เดบิตที่ดิน เก้าหมื่น บาท เดบิตอาคาร หกหมื่น บาท เดบิตอุปกรณ์สำนักงาน สี่หมื่นแปดพัน บาท เครดิตตั๋วเงินจ่าย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เครดิตเงินกู้ หกหมื่น บาท เครดิตทุนนายกร เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เดบิตถอนใช้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เครดิตรายได้ค่าธรรมเนียม สองแสนสี่หมื่น บาท เดบิตเงินเดือน สี่หมื่น บาท โดยการที่เอา สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มาบวกกับ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าฝั่งงบทดลองก่อนปรับปรุงอยู่ฝั่งเดบิต รายการปรับปรุงอยู่ฝั่งเดบิต เราจะเอามาบวกกัน แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งหนึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม เราก็อาจจะมาลบกันนะคะ ค่าสาธารณูปโภค สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดอกเบี้ยจ่าย สี่พันห้าร้อย บาท เงินเดือนค้างจ่าย สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ค่าเสื่อมราคาอาคาร สามพัน บาท ค่าเสื่อมราคาสะสมอาคาร สามพัน บาท ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยนำงบทดลองหลังปรับปรุงฝั่งเดบิตนะคะ มาบวกกันทั้งหมด ก็จะได้ สี่แสนห้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท และนำงบทดลองหลังปรับปรุงฝั่งเครดิตนะคะ มาบวกกันก็จะได้ สี่แสนห้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท
ต่อไปนะคะเรามาทำการปิดบัญชี การปิดบัญชีเนี่ยจะมีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกัน เรามาดูขั้นตอนแรกกันนะคะ เป็นการปิดรายได้ ก็คือในในกระดาษทำการของเราเนี่ยจะมีรายได้อยู่แค่ตัวเดียวก็คือรายได้ค่าธรรมเนียม ให้เวลาเวลาปิดบัญชีเนี่ยรายได้ค่าธรรมเนียมในกระดาษทำการเนี่ยมันจะเครดิตมันจะเครดิตอยู่ สองแสนสี่หมื่น เวลาเราปิดบัญชีเนี่ยให้เรานำมาเดบิตเดบิต สองแสนสี่หมื่น ก็คือรายเดบิตด้วยรายได้ค่าธรรมเนียม สองแสนสี่หมื่น แล้วก็เครดิตกำไรขาดทุน สองแสนสี่หมื่น ขั้นตอนที่สองเป็นการโอนปิดค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งในงบในงบกระดาษทำการของเราของเราเนี่ยค่าใช้จ่ายนี่มันมันจะมีอยู่หลายบัญชีด้วยกัน ซึ่งสังเกตได้ว่ามันจะอยู่ฝั่งมันจะอยู่ในเดบิตทั้งหมด เวลาเราทำการโอนปิดบัญชีเนี่ยให้เรานำค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้มาเครดิตด้วยจำนวนด้วยจำนวนค่าใช้จ่ายต่างๆที่อยู่ในกระดาษทำการของเรา แล้วก็เดบิตด้วยกำไรขาดทุน ซึ่งเอาจำนวนเหล่านี้มาบวกกันก็จะได้ตรงนี้ ขั้นตอนที่สามเป็นการโอนปิดกำไรขาดทุนเนี่ยไปยังบัญชีทุน ซึ่งในงบกระทำการเนี่ยของเราเนี่ยเป็นทุนของนายกรก็เลยโอนไปยังบัญชีทุนนายกร อาจะสังเกตเห็นได้ว่า ในงบกระดาษทำการของเราเนี่ยมันจะเกิดรายได้ มันจะเกิดรายได้อยู่ ซึ่งการที่เรามีรายได้เนี่ยทำให้ทุนของเราเพิ่ม ดังนั้นเวลาเราโอนปิดบัญชีให้เรานำทุนนายกรเนี่ยมาเครดิต เพราะว่ารายได้ทำให้ทุนเพิ่ม ก็เลยเครดิตทุนนายกร แล้วก็ส่วนเดบิตนี้ก็เอาเดบิตกำไรขาดทุน ก็คือเอา สองแสนสี่หมื่น ตรงนี้มาลบกับ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ก็จะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็ตรงนี้ก็เครดิตทุนนายกร หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่เนี่ยเป็นการโอนปิดถอนใช้เนี่ยไปยังบัญชีทุนของนายกร ก็คือ ถอนใช้ของเราเนี่ยมันทำให้ทุนของเราลด ทุนของเราลดก็คือเวลาเรามาทำการโอนปิดเนี่ยให้เรานำทุนเนี่ยเอามาเดบิต ซึ่งถ้าทุนลดคือทุนจะอยู่ฝั่งเดบิต ก็เดบิตด้วยทุนนายกร แล้วก็เครดิตด้วยถอนใช้ ถอนใช้ของเรานี้ คือ ถอนใช้ของเราคือ ห้าพันสองร้อย สองร้อยห้าสิบ ก็คือเครดิตด้วยถอนใช้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ตรงนี้ก็ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ
มาเรามาเรามาดูงบกำไรขาดทุนนะคะของสำนักงานทนายความ กรนะคะ งบกำไรขาดทุน สำสำหรับปีสิ้นสุดเพียงวันเพียงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ เราเริ่มจากรายได้รายได้คือรายได้เดือนของเราก็คือรายได้ค่าธรรมเนียมก็คือ สองแสน สี่หมื่น บาทนะคะต่อมาค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายมี เงินเดือนเงินเดือน สี่หมื่น บาทค่าสาธารณูปโภค สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด เจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทดอกเบี้ยดอกเบี้ยจ่าย สี่พันห้าร้อย บาทค่าเสื่อมราคาอาคาร สามพัน บาท และ และค่า ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากนั้นเราเอา ค่าใช้จ่ายเนี่ยมารวมกันทั้งหมดได้ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เสร็จจากนั้นเราเอา ค่ารายได้ กับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอามาลบกันจะได้ จะได้กำไรสุทธิ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ
ต่อมานะคะเรามาใส่ในกระดาษทำการของสำนักงานทนายความนะคะ เรามาใส่ในตารางกำไรขาดทุนนะคะ ก็คือ รายได้ของเรามีรายได้เดียวคือรายได้ค่าธรรมเนียมนะคะ ก็คือใส่ใน เครดิตคือ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ จากจากนั้นเราก็เราเรามาใส่ เรามาใส่ค่าใช้จ่ายก็คือค่าใช้จ่ายของเราคือเอ่อเรานำมาใส่ใน เดบิตก็คือ เงินเดือน เงินเดือน สี่หมื่นบาท ค่าสาธารณูปโภค สามพันเจ็ดร้อยสิบบาท แล้วก็ค่าค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด เจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยจ่าย สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็ ค่าค่าเสื่อมราคาอาคาร สามพัน บาท แล้วก็และก็ค่าเสื่อมราคาสำนักงาน เอ้ยไม่ใช่ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน ห้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากนั้นนะคะเราเอา รายได้ค่าธรรมเนียมก็คือสองแสน สองแสนสี่หมื่นบาท เอ่อนำมาลบกับค่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือห้า ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะได้ เอ่อหนึ่งก็จะได้กำไรสุทธิ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ
ในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง สินทรัพย์ สินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ จะมีอยู่ สาม รายการ เงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ลูกหนี้การค้า สามหมื่น บาท วัสดุสิ้นเปลือง เจ็ดพันห้าร้อย รวมสินทรัพย์หมุนเวียน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ มีสองรายการ ที่ดิน เก้าหมื่น อาคาร หกหมื่น หัก หักค่าเสื่อมราคาสะสมอาคาร สามพัน อุปกรณ์สำนักงาน สี่หมื่นแปดพัน หักค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย รวมสินทรัพย์ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน หนี้สินและส่วนของเจ้าของ หนี้สินและส่วนของเจ้าของ หนี้สินหมุนเวียน ตั๋วเงินจ่าย หนึ่งหมื่นแปดพัน เจ้าหนี้การค้า สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เงินเดือนค้างจ่าย สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ รวม รวมหนี้สินหมุนเวียน เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ หนี้สินไม่หมุนเวียนมีหนึ่งรายการนะคะ เงินกู้ หกหมื่น ส่วนของเจ้าของ ส่วนของเจ้าของทุนทุนนายกร เจ็ดหมื่นห้าพัน บวกกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย หักถอนใช้ส่วนตัว ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รวมหนี้สินหมุนเวียน เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกด้วย รวมหนี้สินไม่หมุนเวียน หกหมื่น บวกส่วนของเจ้าของ สองแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากับ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน มาต่อกันที่กระดาษทำการนะคะ งบแสดงฐานะการเงิน เดบิตเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน เดบิตลูกหนี้การค้า สามหมื่น เดบิตวัสดุสิ้นเปลือง เจ็ดพันห้าร้อย เดบิตที่ดิน เก้าหมื่น เดบิตอาคาร ห้าหมื่นเจ็ดพัน เดบิตอุปกรณ์สำนักงาน สี่หมื่นหกพันห้าร้อย เครดิตตั๋วเงินจ่าย หนึ่งหมื่นแปดพัน เครดิต เจ้าหนี้การค้า สี่แสนเก้า สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เงิน เครดิตเงินกู้ หก หกหมื่น เครดิตทุนนายกร เจ็ดหมื่นห้าพัน เครดิตถอนใช้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ เครดิตเงินเดือนค้างจ่าย สามพันสองร้อยห้าสิบ เครดิตค่าเสื่อมราคาอาคาร สามพัน เครดิต ค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย นำ นำฝั่งเดบิตมาบวกกันเท่ากับ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เครดิตนำมาบวกตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน และ สามพันสองร้อยห้าสิบ นำมาบวกกัน ลบด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมอาคาร สามพัน ลบด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ สองแสนห้าร้อย บวกด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย เท่ากับ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บวก บวกกำไรสุทธิ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย เท่ากับ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน